ครับวันนี้จะมาสอนวิธีล็อกหน้าจอนะครับของ samsung กับ iphone นะว่าแตกต่างกันตรงไหน ถ้าเป็นของ samsung นะ กดอันนี้ไว้นะ กดตรงล็อกข้างๆอะกับตรงออกจากโปรแกรมแช่ไว้นะฮะพร้อมกัน พอถ่ายได้แล้วมันก็จะอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ นะฮะ อันนี้คือรูปที่ screenshot มาเมื่อกี้ มันจะอยู่ใน screenshot นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นของ iphone นะครับ วิธีล็อกก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าแตกต่างกันนิดเดียวนะ ก็คือเอากดปุ่มตรงกลางกับกดปุ่มล็อกหน้าจอเหมือนกันนะ กดครั้งเดียว แชะเสร็จแล้วเนี่ยได้ละ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมครับ